ถ้าเราจะมาปีนหน้าผาอะไรเงี้ยพี่นึกถึงแบบ แบบสัตว์ที่อยู่บนภูเขาอะ
น่าจะเป็นแบบว่าแพะภูเขาค่ะ <laughs> ใช่
แพะภูเขาอุ้ยน่ารักมากเลย
แบะ ต่อไป
พี่อยากเป็นแพะภูเขาบ้างอะเป็นบ้างเนี่ย
อุ้ย แบะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pic to Piece on the Ground ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับแอมมี่เองนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Urban Playground Camping นะคะ ใครที่เป็นสายผจญภัยสายออกกำลังกายเนี่ยต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยเขาเน้นสายกิจกรรมไฮไลท์ที่นี่ก็คือการปีนหน้าผาจำลองนี่เองค่ะ แขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเป็นถึงไอดอลสาว แสนสวยแสนน่ารัก ขอเชิญน้องแพร The Glass Girl ค่ะ
เย้สวัสดี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เย สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ แพร The Glass Girls ค่ะ
เอ้ย คือน้องแพรใช่ไหมว่าพี่เนี่ยติดตาม The Glass Girl อยู่โอ้ย
อุ๊ยจริงเหรอคะเอ้ย ชอบเพลงไหนคะ
พี่ชอบมาก เพลงที่พี่ชอบมากที่สุดนะเพลงอย่ามา
<laughs> อุ้ยเต้นได้เปล่าเต้นให้หนูดูหน่อยแล้ว
ได้ อย่ามาน่ารักกับฉันแบบนั้นดีไหม
เอ้ย น่ารักเก่งมากแฟนพันธุ์แท้ของจริง
น่ารักเออแล้วน้องแพรเนี่ยมีเพลงที่แบบชอบมากที่สุดไหม
ก็เป็นอยากมาเหมือนกันค่ะ ใช่นี่ว่า
อุ๊ย
มันน่ารักดี
งั้นเมื่อกี้น้องแพรให้พี่เอมมี่ออกสเต็ป งั้นน้องแพรต้องออกสเต็ปบ้างแล้วแหละ
อ้าว
อ้าวเริ่ม
ไปดูใน เอ็ม วี ค่ะ
อุ๊ยทำไมอ่ะ ขอนิดนึงน้องแพรขอนิดนึงอ่ะเอาท่อนท่อนฮุกก็ได้อ่ะ
อ่ะ อ่ะก็ได้ อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหม อย่ามายิ้มอ่อนหวานจะไม่คิดอะไร พอแล้ว
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะชอบมากๆเลยเออพี่ได้ยินมาว่าน้องแพรเนี่ยชอบดิสนีย์ใช่ไหม
<laughs> ชอบดิสนีย์ใช่ ถ้าการ์ตูนที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นเอ่อเจ้าหญิงเบลค่ะ Beauty and the Beast เป็นคนชอบคุยกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกัน
เฮ้ย
เอ้ย <laughs> ของเครื่องใช้เหมือนกัน
อ่า
ก็เลยแบบว่าชอบเจ้าหญิงเบล
เออ
ใช่แล้ว
อ่ะแล้วตอนนี้ค่ะน้องแพรเนี่ยทำงานเป็นไอดอลอยู่พี่อยากรู้ว่าน้องแพรเนี่ยเรียนอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ปีสองแล้ว เรียนนิเทศค่ะ นิเทศสาขาสร้างสรรค์คอนเทนต์ใช่
นิเทศศาสตร์ โอ
คอนเทนต์ดิจิทั้ลค่ะ
น้องแพรเนี่ยต้องเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไอดอลไปด้วยเนี่ยน้องแพรเนี่ยแบ่งเวลากันยังไงคะ
อ่าก็ส่วนใหญ่เวลาซ้อมมันก็จะเป็นแค่วันพฤหัสวันเดียวอยู่แล้วในตอนสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีไม่เยอะในช่วงที่แบบซ้อมปกติ ก็เลยจะเราก็จะแบบตอนเช้าไปเรียนแล้วตอนเย็นค่อยไปซ้อม แล้วก็เสาร์อาทิตย์ออกงานประมาณนั้นค่ะ
อ่าเวลาว่างของน้องแพรเนี่ย น้องแพรวแบบมีเวลาพักผ่อนอ่ะไม่ต้องไปเรียนและไม่ต้องไปซ้อมและ
ฮะ
กิจกรรมว่างของน้องแพรวเนี่ยน้องแพรวส่วนใหญ่ทำกิจกรรมอะไรคะ
ส่วนใหญ่ก็ไปหาอะไรกินค่ะไม่ก็นอนอยู่บ้านดูหนังดูฟังเพลงอะไรทั่วไปค่ะเพราะว่าเป็นเวลาพักผ่อนนะเนาะใช่ก็ไม่อยากเอาไปทำอะไรแล้วใช
อ่า โอ้ย่แต่วันนี้นะคะเราเนี่ยจะพาทุกๆคนแล้วก็น้องแพรวเนี่ยมาทำกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่กันเอ้ยตื่นเต้นไหม
ว้าวตื่นเต้นใช่
นั้นเราพาทุกคนไปเล่นกันเลยไหม
ได้เลยค่ะไป
โอเคงั้นไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เย้ เราก็ไปเปลี่ยนชุดกันมาแล้วนะคะนี่ค่ะชุดในการที่เราเนี่ยจะมาเล่นปีนหน้าผาจำลองนะคะน้องแพรวเนี่ยเคยเล่นกิจกรรมแบบนี้ไหม
โอ้ไม่เคยเลยค่ะ
โอ้ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
พี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันเออรู้สึกแบบ
ได้ค่ะเราจะมาสู้ไปด้วยกัน
ตื่นเต้นเนาะ
ใช่
ถ้าเราจะมาปีนหน้าผาอะไรเงี้ยพี่นึกถึงแบบ แบบสัตว์ที่อยู่บนภูเขาอ่ะเอ
อ่า
อถ้าพี่เป็นสัตว์ตัวนั้นนะพี่จะเป็นแบบแมงมุมละกันแมงมุมอยู่ตามแบบเขาอะไรเงี้ย
หนูจะเป็น หนูน่าจะเป็นแบบว่าแพะภูเขาค่ะ <laughs> ใช่
แพะภูเขาอุ้ยน่ารักมากเลย
แบะ แต่แบบ
พี่อยากเป็นแพะภูเขาบ้างอ่ะเป็นบ้างแน่แม่
อุ้ย แบะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่พวกเราเล่นกันเสร็จแล้วนะคะ
เย้ เจอกัน
สู้ๆ เฮ้ยเหนื่อยมากเลยใช่ไหมน้องแพรว
มากค่ะใช่
กิจกรรมที่เราทำการปีนหน้าผาจำลองเนี่ย
อ่า
น้องแพรวรู้สึกไงบ้าง
โหมันเหนื่อยมากเลยค่ะ แล้วก็สุดยอดคนที่ปีนได้นี่คือเก่งจริงๆนะ
อ๋อเก่งมากเลยนะ
เมื่อกี้ขึ้นไปแค่นิดเดียวยังแบบเออขาสั่นมือสั่นไปหมดเลย
ใช่พี่ก็แบบขาสั่นมือสั่นอยู่เลย
ใช่ เป็นแพะภูเขาที่ไม่แข็งแกร่งเอาซะเลย
ใช่เราเราไม่ใช่แพ้แล้วเราเป็นลูกแพ้เออ
ใช่เราภูเขาเออเป็นลูกแพะเออน่ารักขึ้นมานิดนึงใช่
น่ารักขึ้นมา เออแล้วอย่างนี้พี่ขอแบบย้อนอ่ากลับมาถามเรื่องเรียนอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
น้องแพรวเนี่ยเรียนสายนิเทศมา
ใช่
ใช่ไหมอ่าแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นไอดอลที่อยู่อ่าสายงานเบื้องหน้าอ่าน้องแพรวเนี่ยอยากลองที่จะทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆส่วนตัวอยากทำเบื้องหน้ามากกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้เป็นไอดอลก็อยู่เบื้องหน้าอยู่แล้วใช่ไหมก็อยากจะมีเพลงอยากจะออกผลงานให้ทุกคนได้ชื่นชมกันต่อไป แล้วก็อยากลองเป็นนักแสดงค่ะอยากลอง cast อยากลองเป็นนักแสดงดูเบื้องหน้าดูบ้างก็จ้างได้ค่ะ
โอ้ย
ติดต่อได้นะคะ
ติดต่อได้นะคะน้องแพรว The Glass Girl เออพี่เชื่อว่าไงน้องแพรวต้องทำได้อยู่แล้วเออ
ใช่แล้วค่ะ เย้
และสิ่งที่น้องแพรวอยากจะลองเนี่ย มีแรงบันดาลใจอะไรที่กระตุ้นทำให้เราไปถึงจุดนั้นไหม
จริงๆก็ก็ต้องมีอยู่แล้ว <laughs> เราต้องหัดถูด้วย
ก็ต้องมีแล้ว
ใช่ก็จริงๆก็เป็น Trinity ค่ะ เป็นวงดนตรีใช่ก็คือมีไอดอลเป็นพี่เติร์ดพี่เติร์ด Trinity ค่ะ
อืม
เขาเป็นเอ่อแบบนักร้องเหมือนกัน ก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้ขึ้นแบบว่าเวทีเดียวกับเขาใช่ ได้เล่นหนังด้วยกันก็ดีค่ะ
อุ้ยก็ดีค่ะฝากน้องแพรว The Glass Girl อีกรอบหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะนั่นแหละความฝันสูงสุดเลยค่ะ
อ่าน้องแพรวมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคลับไหม
ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกวันนะคะ แล้วก็อยากให้ยิ้มเยอะๆ แล้วก็มีความสุขกันเยอะๆนะคะ หนูก็จะเป็นรอยยิ้มให้ทุกคนต่อไปค่ะ
เอออ่ะแล้วฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ The Glass Girl ค่ะ ก็พิมพ์ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยค่ะ พิมพ์ว่า The Glass Girl Official นะคะ ก็จะมีผลงานของพวกเรามากมายค่ะ ส่วนถ้าอยากติดตามหนูนะคะ ก็พิมพ์ว่า Praew The Glass Girl ได้เลยค่ะ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเช่นกันค่ะ
เออเย่
นี่
ยังไงก็ขอฝากติดตามน้องแพรวด้วยนะคะและทุกๆคนคะยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นร่วมสนุกได้ในเพจ Facebook Pic to Pix นะคะและทุกคนเนี่ยยังได้ลุ้นรับของรางวัลจากน้องแพรวอีกด้วยนะเออ
จะเป็นอะไรนะ
จะเป็นอะไรนะ อย่าลืมไปเล่นและกดติดตามกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะคือแบบอุ้ยพี่ยังมือสั่นอยู่เลยอะ
มือสั่นอยู่เลย
ขาก็สั่นด้วย
เก่งมาก
คือแบบตอนนี้เราเหนื่อยมากเลยเนาะเอ่อยังไงก็วันนี้แบบขอบคุณน้องแพรวมากๆเลยนะคะเออ
ใช ต้อง ขอบคุณเหมือนกันนะคะขอบคุณที่พาหนูมาผจญภัยที่นี่
เปิดประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันเออเออโอโอเคค่ะ
ใช่ขอบคุณมากค่ะ ได้
และ อี พี ต่อไปเออ เรามาลุ้นกันว่ากิจกรรมที่เราจะไปเนี่ยไปทำที่ไหนแล้วก็แขกรับเชิญคนต่อไปเนี่ยจะเป็นใคร ตอนนี้พี่รู้สึกแบบอยากพักมากเลยอะ
ได้
ขาสั่นอีกแล้ว <laughs> เออยังไงเราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอ้กันนะคะ
เย
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณ Urban Playground Camping ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ ใครที่อยากจะมาทำกิจกรรมปีนหน้าผาจำลองแบบพวกเรา เชิญที่นี่เลยค่ะ หรือจะเป็นกิจกรรมกีฬาด้านอื่นๆ ที่นี่ก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตีแบด เทนนิส ว่ายน้ำ คลาสโยคะ และอีกมากมาย ใครที่ออกกำลังกายมาเหนื่อยๆ ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตไว้ให้บริการด้วย เรียกได้ว่าครบครันจริงๆเลยค่ะ